ฟันเลยหืมอ่ะมา อืมอืม เก่ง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  อืม โอ้เก่งเก่งเก่งนั่นเก่ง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 โอเค เก่ง เป็นฟันเก่งนะครับเก่ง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 ตัว ตัวเร็ว ตัวหลบก่อน ปุ๊บ ไม่ใช่
อิมินา สักกาเรนะ พุทธัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมัง อภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะ สังฆัง อภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธ ภะคะวา พุทธัง ภะคะวันตัง อะภิวาเทมิ สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะโต สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ อุ้งอุ้ง อุ้งอุ้ง บายบาย คิส อุ้งอุ้ง よし。กลับมาแล้วนะโถ ใช่ไหม หรอ เวลา อุ้ย อุ้ย ใครมาคะ อุ้ยใครมาคะ ใครมา มา จูจ
よいしょ、
ู
よっしゃ、はい。はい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 、ただいまただいま。
ไม่เจอนานเล
นานเลยนานเลยเนาะหนึ่งวันเนาะอ่าอ่าอ่า
ย หนึ่งวันเล
はいただいま、はいはいはい。ไม่มีเสียงหรอนะต่อ
ย
อ่าสุกต้อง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 
โอ
อ๋อ้
ทำไมเรากระดำเป็นอ่ะ
อืม
ไปขึ้นรถ
はい。
อาใส่เชือกให้หน่อย
行きましょう。あ、本番本番ラッキー。
อ๋อ
วันนี้ฝนตกทั้งวันนะ
เดี๋ยว บึ้มบึ้ม วันนี้วันฝนตกนะเดี๋ยวอีก กลางวันก็ตกหนักเลย เนาะทักกันเนาะ
ฝนตกทั้งวันอุบาดี
おはようございます。 <laughs> นัดจังเบาๆนะนัดจังอะ สีขาวคนน่ารักมากเลยอะ
ยังถ่ายระวังนะพี่
อืม
แตงกวา
อืมอันนี้ไงที่เรากินเมื่อวานเนาะ
อืมอืม
เอาโฮเลนโซกับแตงกวาไหม
ほうれん草。
อ๋อเขาก็มีหมานี่
ああ、<laughs> あ、まだち、小さいです。ああ、そうなんです。
<laughs> เอ
は、ハード園ってかわいい。
ชิบะไหมอ่ะ
うん。
เนาะ
じゃあ、きゅうりと、あとほうれん草。
นะคะยกไม่มีถุง
買いました。うん。ดีมาก
หนึ่งร้อยบาท
うん。
อืมโอ้ดีมากถูกกว่าซูเปอร์เนาะ
うん、ถูกกว่าถูกกว่า
อืม
สดกว่า
อาหารเช้านะทากะ
はい。
แพนเค้กยี่ห้อนี้อร่อยมาก
โอ้
แพนเค้กน้ำผึ้งนะคะแล้วก็ไส้กรอกไข่ดาว
ครับ อ๋อ
สลัดนิดหน่อยโอเคไหม
สไตล์อะไรครับ
ไม่มีสไตล์อะไร
สไตล์ฮอตเค้กใช่
<laughs> นี่ไข่
โอ้
ก็ใส่น้ำนะนี่นะคะฝานี่โอเคอืม
คนนี้หนังสือ
ค่ะไอจะเอาแม็กกี้ด้วยเดี๋ยวต้องเอาไปตรงนู้นโอเค
โอเค
ให้อย่างเงี้ย
อันนี้วะ
<laughs>
いただきます。
いただきます
よしよし。
朝ごはんです
朝ごはんや。いただきます、なとちゃん。
อืม
おいしい。
อืม
うん。
ผักน้อยไปไหม
うん、น้อยไป <laughs> うん、おいしい。
อืม
あ、最高กินแล้วเหรอ
อืมอืม
どんな感じ？
อร่อย
おいしい。えー、じゃあ、いいかも。
ไส้กรอกยี่ห้อเนี้ยมันเหมือนยี่ห้อเซเว่นไทย
うん。
ดูรีวิวมา
うん。
อืม
โอ้ตกลงうん。
กินกับซอสพริกว้าวเลย
ก็ประมาณ
อืมวันนี้ตั้งใจว่าจะไปร้านเวียดนามเนาะ
はい。
อยากกินทุเรียนเดี๋ยวเราจะ
うん。
ไปซื้อทุเรียน
あ、うまっ。
ชอบไส้กรอก
うん、最高にある。これはさんまんぐらい。
อืมเอ้ยมาแล้ว <laughs>
โอเคกินเสร็จไปซื้อทุเรียน
อืมเอาเลยอันไหนลองดมดิ
うん
ไหนลองดมสิ
うん。
これどこ産ですか？ベトナム。
มีไหม
ベトナムですね。
ああ、มาจากเวียดนาม
อืม ดมดม
ถ้าก็ไม่เคยกินทุเรียนเวียดนาม
เออเออเออทุเรียนเวียดนาม
わからない。私食べない。
これ、これは違うな。
อืม
これかな？
ได้ยัง
これ
Ủa nhiều đấy.
เนี่ยได้กินได้กิน
こんにちは。うん、いや。
อันนั้นก็ดูอ่อนมากเลยอ่ะ
え、あ、リオ
อ่อนไอ้ว่าอันนี้เปล่าวะ
マイリオ。これやな、これかな。
อัน นี้หรือเปล่า
Không biết quả ấy à.
多分これちゃう？
เออ
これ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 。
เหรอ
うん。
ถ้ากระจับดีๆนะ อ่ะ ดม มีไหม
うん、どうも。
ไหนยัง
ほら、見て。
เอ้ย เปิดยัง
ไม่เปิดตัว
ไม่เปิดอ่ะ ถูด เออ แล้วตามันห่างๆกว่าเพื่อนเลยอะค่ะ
見て、えちゃん。
Nó ra ăn được
これは？
เออ เปิดนิดนึงอ่ะ เอาดมดิ โด
どうかな。
Mùi nó như nhau ấy chị.
これかな？
<laughs> เออ เอว่าอันนี้แหละงั้น หนักไหม ทักอ่ะ
Chắc là chín rồi.
เธอว่ากี่โล
な。
หนัก
はい。
อ่ะ ลองชั่ง
よいしょ。
はい、OK です。
はい。
อุ้ย
あ、結構重いな。
สามจุดสี่โลละพันเจ็ดร้อยห้าสิบเยนนะคะ
うん。
อุ้ยหกพัน
うん。ろくせんきゅうじゅう
ろくせんきゅうじゅうえん。
หกพันเก้าสิบสามอืม
きゅうじゅうえんですね。あ、これ
อุ้ยนี่ทำไมแค่สองจุดหกเองอ่ะ
の方が軽いんやな。うん。ちょっと大きすぎるんやな。
はい。
あ、それ、よんせんろっぴゃくえん。
อืม
これもグアプセーペじゃん。
ต้องแบบไว้อีกวันสองวันเนาะ
ไม่ไม่ได้กินแล้วอ่ะเนี่ยนี่
เนาะ
ดมดมได้กินแล้วอืมนี่คิดว่านี่
อืม นิดนึงอ่ะ
อืมスーパーホクロオーケー。するする。
อันนี้
うんうん
これ本当
うんうん。
えーと、よんせんろっぴゃくごじゅうえん。
<laughs> นัตโตเหรอ ให้
えちゃん
อืม
ในรถโฮมแล้วเอちゃん
เนาะ
ได้กินแล้ว
ได้กินแล้ว
โอ้
ดีเลยเนาะ
อืมคือเจ้าของคนเวียดนามบอกว่า
จริง
เจ้าของคนเวียดนามบอกว่าตัวเองกินไม่ได้
อืม เหม็นด้วย แล้วก็กินไม่ได้เลยใช่ไหม
โอ้ยหอมมากเลยจัง
หอมมาก ใครบอกเหม็นเนี่ย ตีเลยนะจ๊ะหอมไหม โอเค กลับมาบ้านแล้ว เดี๋ยวให้ทากระปอกนะ
はい。ドリアン、ドリアン。
มันมีกลิ่นแรงแล้วอะ
うん。
เนาะ ทากะดูเส้นนะ
はい、に、あ、นุ่มมากเลยเว้ยจ้ะ
เหรอ
ほら、線อันนี้やろ
มีดไม่คมแล้วอะ
で、線、ほらほら。
เหรอ
で、こうか。ここやろ。
เจ้าของเหม็น <laughs> เจ้าของปิดจมูกใหญ่เลยอะ
เจ้าของบอกว่ากิน อืมกินไม่ได้ก็บอก
เออ นาโต ทุเรียนนะลูก เคยเห็นไหม เคยเห็นน้องเคยเห็นตอนเด็กๆ
เส้น
อ่า ตัดตูด
เออตัดอีกอีก
อ่า
ほらまだや。
มีเส้นยัง
ดมดมちゃんดมดม
อืม ได้กลิ่นอ่ะ แต่มันดูเปลือกอ่อนจัง แต่มันก็เสียเหมือนปีก่อน ถ้ากะหั่นผ่าเสียครึ่งนึงอ่ะ
อันอันนี้พักตรงนะที่หลังเอ้จัง
อ่า
見てสีไม่เหมือนมาจากเวียดนามใช่ไหม
อ่า
ไม่เหมือนสีไม่เหมือนไอ้จัง
พันมันนั่นแหละ
อืม
ทุกคนดูทากระปอกสิ
ほら
ไม่ยอมปอกตามไอจังบอกอ่ะ
うんไม่ยอม ほらほらほら
ทำอะไรอ่ะ โอ้ย
どうするどうするเล็กไหมอันนี้
อืม โอ้ย
よっしゃーพูดแล้วไอ้จัง
อืม
よっしゃ邪魔邪魔โอ้ยอ้าวเละแล้วไอ้จัง
อืม พันอะไรนะ
いただきます。うん、美味しい。ま、ไม่หวานมากน่าจะชนิดเลยจ้ะ
อืม
食べてみえちゃんも。ほら、เละแล้ว
อืม
อีกโลหนึ่งวันสองวันไม่ได้นะ
อืม
ほら。
ชิม
うん。
อืม
อร่อยไหม
นี่นะคะทุกคนมันคือแบบเละแล้วนะ ตอนแรกคิดว่าไม่สุกหรือเปล่า เพราะว่าเปลือกมันแข็งอ่ะ อืม ชะนีเปล่า
うん。
อืม อืม อร่อย
ほら。
มันเป็นขมแบบอร่อยอ่ะ อืม
<laughs> えじゃん、これ見てみて。びっくりするで。ทุกคนตกใจนะดูนะせーので。ほら。
อืม อืม
<laughs>
เฮ้ยแต่ว่าอันนี้ทำไมมันเล็กกว่าเพื่อนเลยอ่ะ
うん。
หมดหรือยัง อะไรอะทักอะ
うん
อะไร
うん。
ยังมีอีกเปล่า
え、もうเร็วครับ
ข้างรถ เขาบอกว่ามาจากเวียดนามนะคะ ทุเรียนเวียดนาม
ใช่ これでいい写真するかな
ผิวเหี่ยวเหี่ยวจัง
うん、冷や冷やよいしょ。これこっち置いとくで。
นี่ ใช่
これです。タイループやんへんじゃん。
อืมถ่ายแล้วค่ะ
はい、オッケー。
ให้โดโซ
いただき、
ผิวเหี่ยวจัง
いただきます。
อืม ข้างบ้านบอกว่าเหม็นเหม็นเปล่า
อืม
ค่ะ
ไม่เหม็นอืม
<laughs>
อร่อยมาก
อืม
ชื่อว่า Durian เวียดนามก็อร่อย
อืม
อืม
หอมมาก แต่มันเละไปอ่ะเนาะ
ちょっとなคมนะ
อืม ถ้ามันแข็งกว่านี้ดี
แต่ ทำไมอ่ะทำไมอ่ะข้างในข้างนอกธรรมดา
อืม ข้างนอกดูเหมือนอ่อนแต่จริงๆมันเป็นอย่างเงี้ยเหรอ
ถ้าก็ได้กิน
อ๋อ
ต้องกินเลย อ่า
เฮ้ย
อืม
ไอ้จังวะ
เอจัน Durian กินยังไงอร่อยที่สุดนะ
นี่แหละ
สด
อืม
ใช่ไหม
ข้าวเหนียวทุเรียนก็อร่อย
โอ้โใครใครทำนะข้าวเหนียวทุเรียนเห็นนะ
อืม เนาะ
อืม
อืม อื
จ้องเขาเนี่ย
ม
โอ้ย
อร่อย แม่ทำไม่ได้ พ่อไม่ได้
อืมไม่คุยหรอกนะไม่คุย
อืม
ไม่คุย食べんのなと。
<laughs>
มันจะโออิเลย
เหม็นไหมลูก
ขอบคุณไหมครับありがとうไหมครับ
ありがとうขอบคุณครับ
แม่เอจังไม่ต้องเป็นห่วง
อืมกินแล้ว
เอจังกินได้แล้ว
<laughs> โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอบคุณทากามากที่ทำให้เอได้กินทุเรียนแล้ว
はい
จริงๆอ่ะเอเห็นในแบบ Facebook Instagram แบบเยอะเพื่อนๆเยอะมากเลยว่าแบบกินทุเรียนแล้วเอกับทากะก็เลยแบบอยากกินด้วยเนาะ
うん。
ก็เลยวันนี้ได้กินแล้วดีใจมากเลยนะคะ
おめっちゃ美味しい。 <laughs>
โอเคนะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามให้พวกเรา Omiyage Japan ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปกินทุเรียนต่อก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย อาริกาโต
เอจัง
อืม
ใครส่งทุเรียนมาที่บ้านโยมครับ。